สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สองกับห้า สี่กับเจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ นะ จับคู่ก็สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ถ้าเลขคู่ก็สองสี่ศูนย์ สองสี่หก สองสี่แปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้า เนาะ แต่ไม่งั้นก็เอาศูนย์เลย สองห้าศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ของวันที่สิบสี่ สาม ศูนย์ สามเจ็ด กับสองสี่เนาะ จับเอาสี่ตัวกับสี่ตัวเด้อ เผื่อมาเข้าวันที่สิบห้า นี่ของวันที่สิบห้านะ ที่ทำไว้ สองห้าสี่เจ็ด นะคะ ที่เราจับให้ สองเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองห้า ศูนย์ห้าเจ็ด กรณีนี้ก็หกศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ